ครับสวัสดีนะครับแฟนเพจทุกๆท่านนะครับมาพบกับ เพจเขยคนยาก Channel นะครับ วันนี้ก็จะพามาชม ของดีอีกชนิดหนึ่งนะครับ เป็น กาไม่ใช่กาฝากนะครับเป็น เครือสาวหลงนะครับ นี่นะครับ ของดีหายากนะครับ พุทธคุณด้านมหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ ชายใดหญิงใดมีไว้ครอบครองมีไว้ติดตัว ก็จะทำให้มีเสน่ห์นะครับ นะครับ ของดีนะครับ หายากนะครับ ต้องเข้าป่าขึ้นเขาไปหา นี่ผมก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะมีอยู่ไม่กี่ห่อ นะครับส่วนนี้จะเป็น ผมใส่ หลอด พร้อมกับน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้านค้าที่ค้าขายนะครับมีไว้ติดร้านก็จะดีนะครับ เป็นมหานิยมมหาเสน่ห์นะครับ พุทธคุณอยู่ในตัวนะครับเรียกลูกค้าเรียกอะไรได้นะครับ เป็นพุทธคุณนะครับ ศรัทธาได้เชื่อได้แต่อย่างงมงายนะครับของพวกนี้อยู่ที่ส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เป็นพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับเครือสาวหลง นี่นะครับ หายากนะครับต้อง ขึ้นเขาขึ้นป่าไปหานะครับ ร้านค้าค้าขายก็จะขายดีนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับผมก็มีมาให้ชมเป็นวัตถุมงคลที่หายากอีกชนิดหนึ่งครับ นอกเหนือจากกาฝาก เครือสาวหลงด้านเมตตา ด้านมหาเสน่ห์มหานิยมนะครับ พุทธคุณอยู่ในตัวครับไม่ต้องอะไรมากครับ นะครับ ส่วนของผมเนี่ยนะครับจะมีเป็นลักษณะคือ เก้าเส้นนะครับที่ผมมีอยู่ มีอยู่ประมาณสี่ห่อห้าห่อนะครับ ใส่หลอดไปแล้วหนึ่งหลอดนะครับ ของดีครับ หายาก นี่ครับเครือสาวหลง สำหรับวันนี้ก็ มีวัตถุมงคลมาแนะนำ แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับเพจ เขยคนยาก Channel นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ